สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้มาพามาดูที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาครับ เป็นที่ เหมาะสำหรับทำห้องพักห้องเช่า ให้นักเรียนหรือให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดครับ เป็นที่สองแปลงโฉนดสองแปลงครับ รวมกัน เก้าสิบ ตารางวา แปลงหนึ่งสามสิบเก้า ตารางวา แปลงหนึ่งห้าสิบเอ็ด ตารางวาครับ จะเป็นที่แปลงนี้ มันจะออกไปถนนตรงนี้แล้วก็ออกไป สถานีตำรวจแล้วก็ไปโลตัสไปอำเภอครับ ใกล้ ใกล้กับ โรงไฟฟ้าไม่ใช่โรงไฟฟ้าครับไอการไฟฟ้า นะครับ จะเป็นที่แปลงนี้ แล้วก็ถ้าไปทางนี้ก็คือเป็น โรงเรียนแก้งคร้อวิทย์นะครับหลังคาสีฟ้าๆนะครับโรงเรียนแก้งคร้อวิทยา จะเป็นที่แปลงนี้ ตรงถนนตรงคอน ลูกรังตรงนี้ก็คือเป็นถนนสาธารณะที่ยกให้ ที่อยู่ข้างในนี้มันจะมีกันทั้งหมดหกแปลงแต่ว่าแปลงที่ผมถ่ายเนี่ยมันเป็นสองแปลงครับจะมีบ้านหลังนี้ หันหน้ามานี่นะครับ จะมาถึงตรงโอ่งนะครับนี่คือหนึ่งแปลง ไปตรงนั้นแล้วก็จากตรงที่ผมชี้เนี่ย ตรงเสาเนี่ยครับยาวมา ครับยาวมาถึงตรงนั้นแล้วก็ตัดไปนั่นอีกหนึ่งแปลง รวมเป็นสองแปลงถ้าขายก็คือขายสองแปลงรวมกันครับ เอาไว้สร้างบ้าน นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ เอาไว้ทำบ้านอยู่ในแก้งคร้อ ใกล้โรงพยาบาลใกล้ ที่ว่าการอำเภอใกล้โรงเรียนให้ลูกครับ ใครสนใจรีบโทรมาครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ อ่าแปลงนี้ได้บ้านด้วยครับยกบ้านหลังนี้ให้เลย อ่าแต่ว่าขายรวมกันคือสองแปลง สวยอยู่ครับ นี่ครับทางก็จะเป็นอย่างนี้ออกไปนี่ ตรงหลังรถคันนี้นะครับก็เป็นถนนลาดยาง ที่จะออกไปที่ การไฟฟ้าครับแล้วก็ข้ามไปที่ ที่ว่าการอำเภอครับ แปลงที่ดินก็จะหันหน้าไปทิศ ตะวันออก ก็พอจะทำเป็น ห้องพัก ห้องแถวห้องเช่าบ้านเช่าได้หมดครับ บ้านน็อกดาวน์มาลงก็ได้ สี่ห้าหลัง นะครับ เคลียร์ลิ่งพื้นที่ออก ถมดินสักหน่อยก็ work อยู่ครับ โอเคขอบคุณครับ